สวัสดีครับ ผมไอซ์นะครับนักศึกษาชั้นปีที่สองคณะนิเทศศาสตร์นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับซึ่งวันนี้มีพิธีไหว้ครูนะครับพิธีไหว้ครูจะศักดิ์สิทธิ์ยังไงนะครับจะสำคัญยังไงวันนี้นะครับน้องๆเรากำลังเดินแถวเข้ามานะครับซึ่งจะได้มาพบกับท่านอาจารย์พบกับเพื่อนๆพบกับพี่ๆนะครับแต่ว่างานเรายังไม่เริ่มเดี๋ยวเราต้องคอยติดตามชมกันนะครับว่าช่วงต่อไปของงานจะเป็นยังไงนะครับ
ปาเจ ราจาริยาโห ติ คุณโน ตารา นุสาสกา
การให้ความเคารพนับถือและให้เกียรติอย่างสูง แก่ครูอยู่ในวัฒนธรรมของเรามาช้านาน พิธีไหว้ครูซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกของความรู้สึกดังกล่าว จึงเป็นสิ่งที่ยึดปฏิบัติกันจากชั่วคนสู่ชั่วคน พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างครูและศิษย์ อีกทั้งเป็นเสมือนพันธสัญญาของทั้งฝ่ายครูและศิษย์เพื่อประโยชน์ของศิษย์เป็นสำคัญ การไหว้ครูของศิษย์เปรียบเสมือนการมอบตัวเป็นศิษย์ และการรับไหว้ของครูหมายถึงการยอมรับการเป็นศิษย์ และยอมรับความรับผิดชอบต่างๆที่เกี่ยวพันกับหน้าที่ของการเป็นครู และด้วยเหตุผลนี้พิธีไหว้ครูจึงเป็นการแสดงออกของพันธสัญญาของทั้งสองฝ่ายที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง นอกจากนี้วันไหว้ครูยังเป็นโอกาสพิเศษที่คณาจารย์และนักศึกษาทั้งหลายจะได้ร่วมกันภาคภูมิใจในศิษย์ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตที่ได้รับทุนการศึกษาตลอดจนรางวัลความสามารถพิเศษในด้านต่างๆในโอกาสนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับทุนและรางวัลทุกคนในนามของคณาจารย์ขออวยพรนักศึกษาทุกคนมีความสุขความเจริญ ประสบแต่สิ่งที่งดงาม ขอให้ความสังวรในการเป็นศิษย์ที่ดีจงนำทุกคนไปสู่ความสำเร็จในการศึกษาและความสมหวังในชีวิตและการงานที่รออยู่ข้างหน้าสวัสดี
ครับผมหลังจากพิธีไหว้ครูเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ เรามีการมอบเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาทุนนะครับ และตอนนี้ไอซ์อยู่กับน้องสองคนนะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักกันดีกว่าว่าน้องเขาเป็นใครนะครับ เรียนคณะอะไรครับอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวเราแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักนะครับ ว่าเราเป็นใครเรียนคณะอะไรนะครับ
ค่ะชื่ออิงครับเรียนนิเทศศาสตร์สาขาการโฆษณาครับ
ค่ะ ชื่อเดียค่ะ เรียนนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลค่ะ
อ่าแล้ววันนี้นะครับได้ข่าวว่าเราเป็นนักศึกษาทุนด้วย เดี๋ยวเราบอกเพื่อนๆหน่อยว่าเราเป็นนักศึกษาทุนอะไรนะครับ แล้วได้ทุนนี้มาได้ยังไงนะครับ
ครับเป็นทุนพระสิทธิธาราครับได้มาจากการที่ทราบข้อมูลจากในเว็บไซต์อะครับแล้วลองมาสอบดูครับ
อืม อ๋อ
เป็นทุนที่ต้องรักษาการเกรดการเรียนใน สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปค่ะ
โอ้โฮเป็นเด็กนิเทศแล้วก็เรียนเก่งเป็นเด็กเรียนดีด้วยนะครับอาสุดท้ายแล้ววันนี้นะครับพี่อยากจะให้เราแสดงความรู้สึกนิดหนึ่งว่าเรารู้สึกยังไงกับพิธีไหว้ครูในวันนี้ครับ
ครับก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้เป็นหนึ่งในนักในนักศึกษาทุนพระสิทธิธาราครับ
อืม
แล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมพิธีนี้ค่ะ
และทุนเรียนดีนี้นะครับทุนพระสิทธิธาดานะครับไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับต้องสอบมานะครับและที่สำคัญคือต้องรักษาเกรด สามจุดศูนย์ศูนย์ ระหว่างเรียนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับต้องถือว่าน้องทั้งสองคนเป็นเด็กเรียนดีแล้วก็เรียนเก่งมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับไปสัมภาษณ์ทุนเรียนดีแล้ว ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ เรายังมีทุนมหาวิทยาลัยพี่โรงเรียนน้องนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับน้องทั้งสองคนนะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักกันดีกว่าว่าน้องเขาชื่ออะไรนะครับ เรียนคณะอะไรครับ
ค่ะ ชื่อปุ้ยเปมิกางามจิตรุ่งเรืองจากคณะการบัญชีค่ะ
ครับผมต้าพัชระเขื่อนยางจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
ขอถามนิดนึงว่าเราได้ทุนนี้มาได้ยังไงครับ
ก็เป็นนักเอ่อเป็นนักเรียนศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ค่ะ แล้วก็สมัครเข้ารับทุนด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดสามสอง ค่ะ
อืม
ครับผมจากโรงเรียนสายปัญญารังสิตครับ ก็เข้าสมัครทุนกิจกรรมแล้วก็ ด้วยเกรด สามจุดห้าหนึ่ง ครับ
เป็นเด็กนักศึกษาทุนที่เรียนดีเหมือนกันอีกแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวขอถามนิดนึงว่าความรู้สึกของเราพูดถึงความรู้สึกนิดนึงว่าเราได้ทุนนี้เนี่ย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ภูมิใจแล้วก็อยากจะเข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ มีคุณภาพอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย
ครับผมก็ภูมิใจและดีใจมาก ซึ่งผมคลุกคลีกับมหาวิทยาลัยนี้อยู่แล้ว ผมก็เลยยิ่งอยากเข้ามหาลัยนี้ ผมไม่ได้มองมหาลัยเลย ผมตั้งใจที่จะมาเข้ามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตอยู่แล้วครับ
ครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆนะครับตัวแทนถือพานไหว้ครูทั้งสองคนเดี๋ยวเราไปรู้จักเขาดีกว่าว่าเขาเป็นตัวแทนของคณะอะไรชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัตนาวันบุญวันนะคะ ชื่อเล่นชื่อฝ้ายค่ะ เป็นตัวแทนจากคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
ชื่อเตวิทเอื้อไพบุญรัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อโปเต้นะครับ
อ่าน้องทั้งสองคนนะครับเป็นตัวแทนจากคณะนิเทศศาสตร์เนาะ อ่าเดี๋ยววันนี้พูดถึงความรู้สึกนิดนึงว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนถือพานไหว้ครูรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เป็นตัวแทนของคณะมาถือพานไหว้ครูในวันนี้ค่ะ
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้ถือพานก็ ไม่เคยได้ถือพานก็ขอบคุณมากครับที่ให้ถือ <laughs> ครับ
อ่าแล้ววันนี้รู้สึกยังไงกับงานพิธีไหว้ครูในวันนี้บ้าง
ก็เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้มาร่วมงานค่ะ
ครับผมก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันครับที่ได้มาเจออาจารย์หลาย ๆ ท่านที่เราไม่เคยเจอครับ แล้วก็ได้มากราบเท้าท่านก็รู้สึกขอบคุณครับ รู้สึกดีครับ
ครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กับอีกหนึ่งคู่นะครับที่เป็นตัวแทนถือพานไหว้ครู เดี๋ยวเราไปรู้จักกับเขาดีกว่าว่าเขามาจากคณะอะไรเขาเป็นใครนะครับ
ค่ะ ชื่อจูลี่นะคะ มานิสาฮอคคินค่ะ เป็นตัวแทนเป็นดาวจากวิทยาลัยนานาชาติค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย
รอรอรอชื่อเจเจครับ จิตรพงศ์มาจาก ดี พี ยู ไอ ซี ครับผม ก็เป็นเดือน
เป็นเดือน
เดือนของ ดี พี ยู ไอ ซี ครับผม
ทั้งเดือนและดาวเลยนะครับ สวยหล่อ วันนี้เราเป็นตัวแทนถือพานไหว้ครูเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกปลาบปลื้มนะคะที่ได้เป็นตัวแทนของวิทยาลัยมาไหว้ครูอาจารย์ในวันนี้ค่ะ
อืม
รู้สึก อืมแปลกๆดีครับ เพราะว่าไม่เคยไหว้ครูมาก่อนในชีวิตครับครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรก
เพราะว่าอ่ามันเป็นวัฒนธรรมของคนไทยที่ เราไม่เคยสัมผัสมาก่อน ก็รู้สึก อุ่นๆในใจนิดหน่อย ที่ได้ให้เกียรติกับคุณครู แล้วก็ที่เขาสอนเรามาอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าแล้วที่สำคัญ รู้สึกยังไงกับพิธีไหว้ครูในวันนี้บ้างครับ
อืมก็ แอบซึ้งนะคะตอนปาเจราขึ้นเนี่ยเออ
อ๋อ
ซึ้งดีซึ้งดีครับอ่ารู้สึกว่าประเพณีไทยเป็นประเพณีที่ให้เกียรติคุณครูอย่างสูงก็ ชอบชอบ
อ่าก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากเลยนะครับขอบคุณครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับนักศึกษาที่เรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเลยนะครับที่ได้รางวัลนักศึกษาเรียนดีกิจกรรมเด่นนะครับเดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่าเขามีวิธีการเรียนยังไงให้ได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับอ่าพี่เขาเป็นใครนะครับ
ครับผมชื่อสอนฟิชาและแบบเลิศครับอยู่คณะการท่องเที่ยวการโรงแรมปีสามปัจจุบันก็เป็นประธานวิชาการของคณะด้วยครับแล้วก็เป็นประธานชมรมภาษาฝรั่งเศสครับ
ทำยังไงครับพี่ที่เราเรียนด้วยกิจกรรมด้วยการเรียนก็ไม่ตกกิจกรรมเราก็ไม่ ถดถอยเลย
ก็จริงๆตั้งใจเรียนให้ครบทุกคาบแล้วก็ถ้าคาบไหนติดงานติดธุระจริงๆผมก็จะไปวิ่งหาคาบอื่นที่เรียนเหมือนกันลงแทนเวลาแล้วก็กลับไปก็จริงๆพูดจริงๆว่าเป็นคนที่มีงานเยอะมากก็ไม่ค่อยได้ทบทวนหนังสือแต่ก็จะพยายามเข้าใจตั้งใจในสิ่งที่อาจารย์สอนคือถ้าเราเข้าหาอาจารย์บ่อยๆอะครับแล้วก็ถามในสิ่งที่เราไม่เข้าใจยังไงข้อสอบมันก็อยู่ในหนังสือทั้งนั้นแหละ
เพื่อนๆก็ได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับพิธีไหว้ครูที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราได้ ดาวเดือนของแต่ละคณะนะครับมาเป็นตัวแทนถือพานไหว้ครูซึ่งก็หนุ่มหล่อสาวสวยกันเลยนะครับแต่ที่สำคัญในวันนี้นะครับเพื่อนๆได้เห็นกันแล้วว่าเรานะครับมีการมอบเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาทุนมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับพิธีไหว้ครูของเราก็หมดเวลาลงไปแล้วตัวเองนะครับก็ พบกันในกิจกรรมหน้านะครับว่าธุรกิจบัณฑิตจะมีกิจกรรมอะไรต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ